สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับละจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยโพสต์แบบนี้ซ้อแอนรุดคอมเมนต์คอม ทันทีพี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆพี่น้องล่าสุดบอสบอยแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้องแคปชั่น ก็บ่มักย่องปานใดเด้ครับ แต่คันมีคนมาท้วงหน้าเวทีว่า เฒ่าบ่เป็นเนาะใจผมสู้คักคักว่าซั่นพี่น้องแล้วว่าใจเราสู้คักคักซั่นซ้อแอนแล้วก็เข้ามา โพสต์อัน การ์ตูนหัวเราะฮ่าๆซั่นพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ้าบอสบอยซ้อแอนเพิ่นก็แซวกันได้ดีดีเนาะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ว่าพัดสิว่าเนาะอ้ายว่าซั่นว่ามื้อนี้มีกลุ่มหนึ่งว่าตัน แม่นไผว่าเจ้า เฒ่าบ่เป็นข่อยเถียงเด้อเจ้าบ่เฒ่าเป็นเด้อหล่อมากค่ะบอสสู้คักเลยครับ ถ้าพูดแบบนี้ฮ่าๆซั่นแม่นอีหลีนะพี่น้องจ้า อีหลีเนาะมื้อใดมาสมุทรปราการเนาะคิดฮอดแล้ว แม่นความเพิ่นว่าล่ะบอสแม่นพี่น้อง บอสบอยเฒ่าบ่เป็นอีหลีล่ะพี่น้องจ้าโอ้ยดูได้ก็ บ่เฒ่ายังหนุ่มตลอดอยู่พี่น้องจ้าอีหลีบอสเจ้า เฒ่าบ่เป็นดอกหล่อคักจ้าคืออ้ายนั่นล่ะหิวใจคักติอ้าย บ่เฒ่าดอกจ้า ตั้งแต่เจอ มาบอยดูดีกว่าตอนหนุ่มอีกครับผมสันว้าวผู้กันปุริสายพี่น้องจ้าบอกว่าบอสบอยดูเป็นหนุ่มก็ดูเป็นหนุ่มก็ตอนเป็นหนุ่มอีกก็สันอีหลีเนาะหน้าละอ่อนค่ะโอ้ย นั่นละตี้สันพี่น้อง FC ก็ว่าแม่นอีหลีละบอสบอยเจ้าบ่เฒ่าอีหลี คนอีหยังมาหล่อคักเว้ากะนัวหัวกะม่วน เมียกะงามข่อยมักคักสันแม่นอีหลีพี่น้อง หล่อตลอดบ่เฒ่าจักเทื่อติด แต่ติดตามมาดี แม่นมีแต่หล่อตลอดบ่เฒ่าจักเทื่ออีหลีเด้อพี่น้องจ้าเห็นตัวจริงแล้วหล่อมากค่ะ ยิ่งมีเมียยิ่งหล่อค่ะน้องบอยแม่นพี่น้องจ้า บ่เฒ่าเลยได้เจอตัวจริงแล้วหล่อมากครับ มักอ้ายก็หล่อ บอสบอยเจ้ามียาใดดีดีเด้นับวันยิ่งสดใสบ่เฒ่า ซ้อแอนดูแลเจ้าดีคักจ้าสันพี่น้องจ้าใจมันฮึดขึ้นมาเลย แม่นบ่ถ้าเว้าเรื่องความหล่อผู้กันปุริสายพี่น้องจ้า ก็บอสบอยหล่อจริง ๆ ค่ะ ยิ่งมีเมียยิ่งหล่อมากๆค่ะเดี๋ยวนี้สามหกสามเจ็ดไม่เฒ่าเลยจ้า ตรงปกจริงๆ หล่อมากค่ะบอสพระเอกหมอลำทุกคณะใด สีหล่อปานบอยศิริชัย หล่อคักหล่อแน่บอสบอย ดีนะที่พ่อบอยควบคุมอารมณ์เก่ง หล่อคักหล่อแน่จ้ะบอส ยิ่งอายุมาก ยิ่งดูดีหล่อขึ้นเรื่อยๆจ้า อายุยังบ่ทันได้หลายพี่น้องอายุน้อยๆสามหกสามเจ็ด ผู้ดีหลายคักเด้อบอสบอยหมอลำใจเกินร้อยหล่อคักจ้าบอสบอยแม่นพี่น้องจ้า ก็ให้บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อบอสบอยก็หล่อซ้อแอนก็สวยพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย